สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับที่กำลังเปิดคลินิกอยู่ หรือว่าคนที่ กำลังสนใจที่จะเปิดคลินิก นะฮะคลิปนี้ผมมี item หนึ่งที่อยากจะมา เล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับว่า มันเป็นอุปกรณ์ที่ราคาหลักร้อยไม่ถึง200เลยนะฮะแต่มันสร้างความประทับใจสร้างผลงานอันมากมายตั้งแต่ผมทำคลินิกมานะครับ อุปกรณ์ชิ้นนี้คือเจ้ากล้อง Endoscope ตัวนี้ เป็นกล้องที่ผมสั่งมาจากทาง Shopee นะฮะแล้วก็ ต้นทางก็ส่งมาจากจีนนะครับตัวนี้มันมีประโยชน์อะไรตัวนี้คืออุปกรณ์ที่ เขาผลิตเขาสร้างขึ้นมาหรือว่าเขาโพสต์ขายไปในทาง ส่องดูพวกขี้หูอุดตันต่างๆนะครับเราสามารถ search ใน Shopee เดี๋ยวผมขออนุญาต search ให้เพื่อนๆดูเลยนะครับตอนนี้ผมเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะฮะ ภาพอาจจะดูสั่นๆหน่อยนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ตั้ง ตัว frame rate อยู่ที่50เฟรมนะครับตัวนี้ผมตั้งไปที่120เฟรมของกล้อง GoPro ตัวนี้นะครับโอเคนะฮะพอเข้ามาที่ Google ก็พิมพ์คำค้นหาว่า กล้องส่องหู นะครับ กล้องส่องหู เนี่ยผมพิมพ์แล้วนะครับกล้องส่องหูก็คลิกไปที่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ กล้อง ส่องหูนะฮะ พิมพ์ปุ๊บนะครับกด enter แล้วเจ้าตัวกล้องตัวนี้ก็จะโผล่มาหน้าแรกของ Google เลยนะครับ มีให้เลือกเยอะแยะมากมายอย่างผมเข้าไปที่ ตัวนี้นะครับตัวที่ผมสั่งเลยนะฮะรายการตัวนี้นะครับที่มีภาพหน้าจอโทรศัพท์นะฮะก็คลิกเข้าไป นะครับ พอคลิกเข้ามานะฮะในหน้านี้ มันก็จะเป็นหน้าเว็บไซต์ของ Shopee เสร็จแล้วเราก็ มาดูนะครับว่ามันคืออุปกรณ์อะไรกันแน่นะฮะตัวนี้ นะครับผมสั่งเจ้าตัวนี้มาใช้ตั้งแต่ น่าจะปี2ปีแล้วนะครับมัน ยังมีมาตรฐานดีอยู่ยังใช้งานได้ดี ยังช่วยผมในการวินิจฉัยโรคเบื้องต้นให้กับคนไข้ที่จำเป็นต้องส่องหูนะครับ ประโยชน์ของมันนะฮะผมจะเอาเจ้าตัวนี้แหละมาส่องดูภายในหูคนไข้กรณีที่ผมเจอคนไข้บอกว่าแมลงเข้าหูบอกว่ามีสิ่งแปลกปลอมเข้าหูหรือว่าการได้ยินของหูทั้งสองข้างนี่ไม่เท่ากันนะฮะตัวนี้ ผม ก็เอามาทำหน้าที่ตรงนั้นนะฮะ ต้องขออภัยนิดนึงเพราะว่าอินเทอร์เน็ตผมน่าจะมีปัญหาตรงที่ผมอยู่นะฮะมันเชื่อมต่อค่อนข้างลำบากนิดนึงนะครับ โอเค นะฮะน่าจะได้อยู่นะครับ ผมเอาเจ้าตัวนี้มาส่องดูภายในหูของคนไข้ ตั้งแต่ใช้งานมานะครับผมส่อง ดูคนไข้เนี่ยกรณีที่เขาได้ยินหูทั้งสองข้างไม่เท่ากันแล้วส่องดูก็เห็นขี้หูอุดตันแล้วก็แนะนำให้เขาไปพบแพทย์เฉพาะทางทางด้านหูนะฮะไม่ว่าจะเป็นไปในเรื่องของการใช้ ยาหยอดละลายขี้หูหรือว่าการดูดขี้หูออกมานะฮะก็ส่งไปหลายเคสหลายรายแล้วที่ประทับใจมากๆเลยนะฮะก็คือ ส่ง คนไข้ ไป เอาแมลงออกจากหูเพราะไอ้เจ้ากล้องตัวนี้มันส่องเข้าไปในหูแล้วมันมีแมลงนะครับแล้วผมเห็นแมลงตัวใหญ่มากแล้วคนไข้เห็นไปพร้อมๆกับผมเนี่ย เขาประทับใจมากๆเขาประทับใจว่าเนี่ยเรา มีอุปกรณ์ที่ช่วยเหลือเขาได้ทำให้เขามีความมั่นใจนะฮะได้เห็นว่าภายในช่องหูเขาเป็นยังไงนะฮะเขาก็ จะ อยากมาให้เราตรวจนะครับก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งที่อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆที่ มีคลินิกนะฮะหรือกำลังจะเปิดหรือว่าเปิดอยู่แล้วนะฮะซื้อมาใช้นะครับเนี่ยอย่างพอผมเข้ามาใน Shopee ใช่ไหมราคามันอยู่ที่นะครับของผมตัวของผมเนี่ย ในหน้าเว็บที่ผมซื้อมาในราคา100กว่าบาทนะฮะเนี่ยผมซื้อมาจากลิงก์ตรงนี้ นะครับแต่พอดีไอ้ตัว โน้ตบุ๊กของผมเนี่ยมันไม่สามารถโหลดหน้านี้ ของลิงก์ที่ผมสั่งได้นะครับผมก็เอาอีกหน้าหนึ่งมาให้เพื่อนๆดูนะฮะ ราคาอย่างตัวเนี้ยราคามันอยู่ที่249 บาทแต่ว่าตัวที่ผมสั่งเนี่ย100กว่าบาท130 140ตัวนี้นะครับ ก็สามารถที่จะ ใช้งานได้เหมือนกันนะฮะจริงๆอุปกรณ์เหล่านี้ต้นทางมันจะเป็นจีนทั้งหมดนะฮะไม่ต้องซีเรียสจีนก็อุปกรณ์ดีเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะอุปกรณ์การแพทย์หลายๆยี่ห้อหลายๆอุปกรณ์เนี่ยของจีนถือว่ามีคุณภาพดีเลยนะครับ เนี่ยอย่างผมเนี่ยโอเคนะฮะโหลดได้แล้วนะครับเนี่ยผมสั่งตัวนี้มา พอผมเอามาส่องหูเนี่ยมันอย่างนี้เลยนะครับมันเห็นแบบ แมลงเต็มหน้าจอคอมพิวเตอร์เนี่ย แบบชัดเจนมากๆทำให้คนไข้เขาแบบประทับใจที่เราส่องให้เขาเห็นนะครับเนี่ยก็กดสั่งมานะครับในราคา138 บาทนะครับ พอสั่งมาแล้วปุ๊บจริงๆมันไม่สามารถที่จะใช้งานได้เลยนะครับถ้าเราเอามาต่อกับคอมพิวเตอร์แบบนี้นะครับเราจะต้อง โหลดโปรแกรมนะฮะถ้าเป็นมือถือ Android นะฮะก็โหลดตัวแอป ตัวนี้นะครับ AM Cap นะฮะอาจจะดูยากๆหน่อยเพราะว่า ไอ้กล้องผมเนี่ยมันไม่ได้โฟกัสนะครับแต่เอาเป็นว่าเป็น โปรแกรมที่ชื่อว่า AM Cap นะครับสำหรับตัวโน้ตบุ๊กส่วนมือถือ Android ก็คือแอป AM Cap นะฮะก็โหลดผ่าน Play Store ได้นะฮะพอโหลดโปรแกรมนี้มานะครับก็เอากล้องที่เราได้มาตัวนี้แหละ ซึ่ง มันจะเป็นแบบ USB-C ตัวนี้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นโทรศัพท์เราจะต้องซื้อ หัวแปลงนะฮะจาก USB 3.0 2.0 เนี่ยมา ต่อกับตัว USB-C ตัวนี้นะครับ แต่ว่าพอดีตัว โน้ตบุ๊กผมเนี่ยมันจะเป็น USB 2.0 3.0 อยู่แล้ว แล้วก็เสียบไปเลยนะครับ โอเคนะฮะขออนุญาตเสียบนิดนึง ครับ พอเสียบตัวกล้องนะฮะกับตัวโน้ตบุ๊กไฟที่ตัว endoscope ตัวนี้ก็จะติดขึ้นทันทีนะฮะมันจะเป็นไฟสว่างๆเป็น LED นะครับ เสร็จแล้วก็พอเราโหลดโปรแกรมนี้มาแล้วใช่ไหมครับ ผมขออนุญาตไม่สอนวิธีโหลดนะครับ แต่ว่าถ้าใครจะโหลดเนี่ยก็พิมพ์ AM cap ใน Google นะฮะ มันก็จะขึ้น Google Search มาหน้าแรกแล้วก็ไปโหลดมานะครับ ก็มาติดตั้งในหน้าจอคอมพิวเตอร์แบบนี้นะฮะ ก็ดับเบิลคลิก พอดับเบิลคลิกมานะครับ จะเห็นว่าเนี่ย ตัว โปรแกรมมันก็จะแสดงผลของเจ้าตัวกล้องตัวนี้ขึ้นมาทันทีนะครับ คือถ้าเอามาดูในช่องหูเนี่ย ก็จะเป็นแบบภายในหูแบบกำลังขยายสูงมากๆนะครับ มันเป็นกล้อง endoscope เพราะฉะนั้นมันจะกำลังขยายในพื้นที่แคบๆ โดยเฉพาะในหูนี่ชัดเจนมากๆนะครับ ผมจะลอง ส่องไปที่ตัวอักษรภาษาอังกฤษนะฮะ อย่างตัวนี้นะครับ สังเกตว่าหน้าจอโน้ตบุ๊กของผมก็จะเป็นตัวเลขที่ผมส่องนะฮะ ผมส่องตัวนี้มันก็จะขึ้นแบบนี้ นะฮะ คิดดูว่าเนี่ยขนาดแป้นพิมพ์ของโน้ตบุ๊กซึ่งมีขนาดแบบนี้ ตัวอักษรซึ่งมันไม่ได้ใหญ่มากนะครับ พอเราส่องไปปุ๊บ ตัว อักษรตัวนี้มันก็จะขยายเต็มหน้าจอคอมพิวเตอร์ของเราแบบนี้นะครับ โอเคนะฮะ ผมแนะนำว่า ให้ใช้กับโน้ตบุ๊กจะดีกว่าให้ใช้กับมือถือ Android นะฮะ เพราะอะไรหนึ่งนะครับ คนไข้ก็จะได้เห็นไปพร้อมๆกับเรานะฮะ เขาก็จะมีความประทับใจแหละอย่างแรกนะครับ ถ้าเราใช้กับมือถือ Android ถามว่าสะดวกไหมตอบว่าสะดวก แต่ว่ามันไม่ได้สร้างภาพลักษณ์มันไม่ได้ทำให้เรา ดูดีขึ้นมานะครับ แต่ถ้าเราทำคลินิกเรามาเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์แบบนี้ แล้วก็มาตั้งอยู่บนโต๊ะตรวจของเราแบบนี้นะครับ ก็สามารถที่จะเป็นอุปกรณ์หนึ่งที่ มีราคาแค่100 กว่าบาท แต่ว่ามันสร้างมูลค่าของเราได้ เยอะกว่านั้นเลยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปสั้นๆที่มาเล่าเรื่องกล้อง endoscope ตัวนี้นะฮะสั่งจาก Shopee ส่งจากจีนเอามาติดตั้งกับคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กแล้วก็เอามาเป็นอุปกรณ์ในการส่องตรวจหูส่องตรวจ อวัยวะต่างๆของร่างกายเรานะฮะที่ เป็นพื้นที่แคบๆพื้นที่ที่ไม่สามารถเข้าถึงได้ แล้ว เราอยากให้คนไข้เห็นด้วย เราจะได้ดู น่าเชื่อถือมากขึ้นนะครับดีกว่าเราเอาไฟฉายมาส่องหูแล้วดูคนเดียวแล้วก็บอกคนไข้ว่าเนี่ยขี้หูอุดตันนะซึ่งคนไข้ไม่ได้เห็นด้วยนะฮะเขาไม่ได้มองด้วยเขาไม่รู้ว่ามันอุดตันจริงไหมหรือว่าหมอแค่อยากได้ ดังอยากได้ตังค์เพื่อจะจ่ายพวกยาละลายขี้หูหรือว่ากลีเซอรีนบอแรกอะไรประมาณนั้นนะครับหรือว่าบางคนมีแมลงเข้าหูก็ไม่รู้ว่าแมลงมันตายไหมหรือว่ามันยังคงมีชีวิตอยู่นะฮะเราเอากล้องตัวนี้มาส่องดูในหูมันก็ทำให้ เขามีความประทับใจมีความพึงพอใจแล้วก็มีปัญหาอะไรและอะไรต่อมานะครับไม่ว่าจะเป็นลูกหลานมีแมลงเข้าหูเป็นนู่นเป็นนี่เขาก็จะอยากมาปรึกษาเราโอเคนะครับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่เข้ามาแล้วชม ก็ขออนุญาตปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ